คุณหรือเปล่าคะที่มีปัญหาทางด้านการเงิน คุณหรือเปล่าคะที่วันนี้ยังไม่มีเงินเก็บ วันนี้นะคะ หลายๆคนอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับทางด้านการเงินนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เงินเดือนหรือว่าทำงานประจำหรืออาจจะเป็นขายของออนไลน์ออฟไลน์นะคะ หลายๆคนอาจจะยังไม่มีเงินเก็บ หรือยังเป็นหนี้อยู่นะคะ สาเหตุเหล่านี้นะคะเกิดมาจากอะไรนะคะ จริงๆแล้วสาเหตุต่างๆเหล่านี้นะคะ เกิดมาจากที่ตัวเรานะคะ ที่เราเริ่มต้นที่จะ ไปเป็นหนี้นะคะ และ เหตุตรงนี้ ก็ทำให้หลายๆคนนะคะ ติดปัญหาทางด้านการเงิน เพราะว่าปัญหาทางด้านการเงินเกิดจากสิ่งที่เราคิดนะคะ สิ่งที่เราคิดว่าอยากจะใช้เงินนะคะ เมื่อเราคิดแล้วนะคะ เราก็เลย อยากลงมือทำ เมื่อคิดว่าอยากจะใช้เงิน เราก็เลยไปยืมเงินค่ะ การไปยืมเงินก็คือการลงมือทำของเรานั่นเองนะคะ เมื่อเราไปยืมเงินมาใช้นะคะ เมื่อเราใช้ไป หลายๆปีเข้านะคะ และใช้แบบที่ไม่มีการบริหารจัดการเงินที่ดีนะคะ จึงทำให้เกิดการเป็นหนี้นะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้วิธีก็คือ เราต้องหยุดที่ วิธีคิดของเราเหมือนเริ่มต้นเลยค่ะ ตอนแรกที่เราคิดอยากจะใช้เงินเยอะๆนะคะ เราก็คิดที่จะไปยืมเงินเพื่อที่ไปใช้เงิน แต่วันนี้นะคะ ครูนกยูงอยากจะบอกว่า เมื่อเราอยากจะปลดหนี้นะคะ เมื่อเราอยากจะมีเงินเก็บ เมื่อเราอยากจะมีเงินใช้นะคะ เราก็เริ่มจากวิธีคิดเราก่อนนะคะ วิธีคิดของเราก็คือ เราจงยอมรับในสิ่งที่เราทำหรือจงยอมรับในสิ่งที่เราไปเป็นหนี้นะคะ อันดับแรกก็คือการเริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นที่จะ หยุดการเป็นหนี้นะคะ หยุดการเป็นหนี้ยังไงนะคะครูนกยูงบอกเลยว่า หยุดการกู้นะคะ และก็ เปลี่ยนวิธีคิดใหม่ค่ะ มีวินัยกับตัวเองค่ะ การสร้างรายได้เพิ่มค่ะ จะทำให้คุณ ฟื้นจากสิ่งที่คุณไม่มีได้นะคะ การเพิ่มรายได้หลายช่องทางมากๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นขายของออนไลน์นะคะ ออฟไลน์ หรือจะเป็นตัวแทน เป็นขายประกันหรือว่าขายตรง ถ้าเรามีรายได้เพิ่มนะคะ จากสิ่งที่เรามีอยู่นะคะ หรืออาจจะเป็นจากรายได้ของเรานะคะ ถ้าเราหารายได้เพิ่ม เราก็จะมี เงินเข้ามานะคะ ซึ่งตรงนี้นะคะ เราก็จะจัดสรรเงินออกเป็น กลุ่มๆนะคะว่าเราจะจัดสรรเงินยังไงเพื่อที่เราจะอยู่ได้เพื่อที่เราจะจัดการกับเงินส่วนนี้ได้นะคะ วิธีง่ายๆก็คือนะคะแบ่งเงินออกเป็นส่วนๆนะคะอันแรกนะคะออมก่อนนะคะเก็บก่อนนะคะก่อนที่คุณจะเอาไปจ่ายออกไปนะคะ สิ่งที่สองนะคะก็คือ จัด กลุ่มที่จะใช้จ่ายในสิ่งที่จำเป็นในชีวิตประจำวันของเรานะคะไม่ว่าจะเป็นค่าอาหารค่าน้ำค่าไฟนะคะหรือจะเป็นงวดรถงวดบ้านต่างๆเหล่านี้จะรวมอยู่ในกลุ่มนี้ให้เราจัดสรรออกมานะคะว่า สิ่งไหนที่จำเป็นในชีวิตของเรานะคะข้อต่อมานะคะก็คือจัดเงินลงทุนนะคะการที่เราจะมีเงินต่อเงินได้นะคะเราจะต้องมีการลงทุนค่ะ ข้อต่อมานะคะก็คือการทำบัญชีรายรับรายจ่ายการทำบัญชีรายรับรายจ่ายจำเป็นมากๆนะคะที่จะทำให้คุณมีรายได้นะคะหรือมีเงินออมนะคะ สิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้คุณ มี ช่องทางที่จะ รู้ได้เลยค่ะว่าเงินของคุณออกไปจากช่องทางไหนบ้าง อาจจะออกไปจาก การที่คุณฟุ่มเฟือยซึ่งตรงนี้ถ้าคุณไม่ทำบัญชีรายรับรายจ่ายจะทำให้คุณ ไม่รู้เลยค่ะว่าเงินของคุณหายไปไหนในแต่ละเดือนนะคะซึ่งตรงนี้สำคัญมากๆนะคะข้อต่อมาก็คือ การเก็บเพื่อ หรืออนาคตซึ่งสิ่งตรงนี้นะคะจะทำให้คุณ เก็บเงินไว้เพื่อ ให้ลูกไว้เรียนหนังสือหรือเป็นออมระยะยาวในวัยเกษียณของคุณเองถ้าใครชอบคลิปนี้พิมพ์มาเลยค่ะว่าชอบค่ะ